บรรพบุรุษสตรีของเราได้เสียสละทุกอย่างรักษาสถาบันต่างๆของชาติไทยไว้ให้แก่เรา เราทั้งหลายจึงเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่ใครที่ไหน ความระลึกได้อย่างนี้ จะทำให้จิตใจอ่อนโยนลง จะทำให้เกิดความคิดที่จะปรองดองกัน สมัครสมานกันขึ้น
พระสุรเสียงดังกล่าวเป็นความตอนหนึ่งในเรื่องสัมมาสติที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงนิพนธ์ไว้แจกเป็นธรรมทานให้แก่ประชาชนกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาเพื่อเตือนให้ประชาชนระลึกถึงการมีสติที่ถูกต้องควบคู่กับการใช้ปัญญา
ปัญญาทุกคนมีอยู่แล้ว ตอนนี้ทุกคนต้องการที่จะใช้ปัญญาของตัวเอง อยากได้ซึ่งสันติสุข อยากได้ซึ่งรัฐบาลที่อาจจะถือว่าดีที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการที่จะทำเช่นนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยความต้องการนั้นแน่นอนต้องการที่ดี แต่บางครั้งเนี่ยความต้องการตัวนี้มันก็จะมีเงื่อนไขอีกเยอะๆ ในเงื่อนไขตรงนี้เราก็ต้องใช้ทั้งสติและปัญญาเอามาอย่างดูซิว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ ทรงไม่ได้เตือนว่าจะต้องทำยังไงไม่ทรงไม่ได้เข้าข้างว่าเป็นฝ่ายไหนหรือฝ่ายไหน แต่ว่าทั้งสองฝ่ายที่กำลังที่จะยืนอยู่ในหลักการหรืออุดมการณ์ของตนเองนั้น ควรที่จะระลึกในสามประเด็น
เนื้อหาในพระนิพนธ์สัมมาสติไม่เน้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหลัก แบ่งเป็นสามข้อให้ประชาชนพึงระลึกในยามความคิดขัดแย้งกันว่า
เราทั้งหลายเป็นอะไรกัน ถ้าคิดด้วยความโกรธ ก็จะได้คำตอบว่าเป็นศัตรูกัน โกรธเกลียดกัน ซึ่งจะต้องเอาชนะกันให้ได้ แม้ด้วยการใช้กำลังประหัตประหารกัน แต่ถ้าคิดด้วยจิตใจที่สงบ ก็จะได้คำตอบว่า เราเป็นพี่น้องกัน ร่วมชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เดียวกัน หรือแม้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน อันหนึ่ง เราทั้งหลายกำลังจะทำอะไรแก่กัน ถ้าตอบด้วยความโกรธ ก็จะได้คำตอบว่า เราต้องไม่ยอมกันเด็ดขาด จะต้องบังคับเอาสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าคิดด้วยใจที่สงบ แม้จะมองเห็นว่าเราทั้งหลายต่างก็เป็นญาติกันทั้งหมด ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน ควรที่จะผ่อนปรนกัน สมมติว่าผ่อนความต้องการของตนบ้าง ทำใจให้เป็นกลางต่อกัน ฟังเหตุผลที่พึงเป็นไปได้ เพราะการที่จะดึงดัน เอาแต่ใจของตนฝ่ายเดียวนั้น ยากที่จะตกลงกันได้ อันหนึ่ง เราทั้งหลายกำลังมุ่งอะไรเพื่ออะไร เมื่อมีจุดที่มุ่งหมายเป็นอันเดียวกัน เช่นเพื่อชาติ ก็น่าที่ทุกฝ่ายจะพากันเสียสละประโยชน์ ส่วน ตน ความสุขส่วนตน เพื่อส่วนรวมคือชาติ การที่จะมาทำลายกันเองลงไป เท่ากับเป็นการกำลัง เป็นการทำลายกำลังของชาตินั่นเอง ทำให้ชาติอ่อนกำลังลง
พระองค์ก็พยายามที่จะให้พวกเรารำลึกว่าระหว่างน้ำกับระหว่างเลือดอันไหนมีคุณค่ากัน เพราะฉะนั้นในระหว่างตำแหน่งทางการเมือง ระหว่างความต้องการที่จะเรียกว่าประชาธิปไตยกับเลือด แต่ละหยดของคนอันไหนมันมีค่ากัน ถ้าเราดึงไอ้ปัญญาตัวนี้มาเตือนเรา ความคิดอะไร อะไรก็แล้วแต่อารมณ์ของเราก็สามารถที่จะถูกบล็อก อารมณ์ของเราก็อาจจะเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ค้าง แล้วก็ให้เป็นอารมณ์ที่หายจางไป อารมณ์นั้นเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เพราะมันก็คือหลักพุทธศาสนา ที่ไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์นี้ มันสามารถจะใช้ในเหตุการณ์ได้ทุกเหตุการณ์
การนำสัมมาสติมาใช้เพื่อลดความรุนแรงท่ามกลางความขัดแย้ง จึงเป็นหลักที่จะเรียกคืนสติให้ทุกฝ่าย หันมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ที่จะทำรงประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไว้สืบไป เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพ ชาญวิทย์ ละพโตข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน